ยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
องค์ที่สองครับ ก็ เป็นพิมพ์พิเศษอีกครับ เสด็จพระเจ้า ประทับ ในท่าภาวนานะครับ แล้วก็ ประทับบนครุฑ ครุฑเนี่ยนะฮะ มีสององค์นะฮะ ผมไม่เรียกครุฑเป็นตัวนะครับ ครุฑผมเรียกเป็นองค์ คนอื่นจะเรียกไงเรื่องของเขา เป็นครุฑสององค์คู่นะครับ ผมคิดว่าภาพนี้ผู้แกะสลักให้ คงเป็นกลุ่มช่างสิบหมู่ครับ ใหญ่พอสมควร เพราะเป็นครุฑสององค์ อยู่ด้านล่างก็เรียกประทับครุฑคู่ครับ เป็นเนื้อผง เชื่อว่าช่างสิบหมู่ เป็นผู้แกะพิมพ์ถวาย แล้วก็ เชื่อว่าสร้างไว้เยอะเพราะชัดเจนว่าเป็นของวัดพระแก้วนะครับ ข้างหลังก็เรียบ เรียบธรรมดา นะฮะแต่เนื้อสวยมากครับเนื้อสวยมาก ออก เหลือง นิดหน่อยไม่ได้เหลืองมาก คงแก่เกสรนะครับ แต่เนื้อสวยมากครับ ประทับครุฑคู่นะครับ ครุฑ เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ เป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ประเทศไทยจึงใช้ครุฑ เป็น ตราประจำทางราชการ แล้วก็ คงสืบเนื่องมาจากความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย เพราะที่มาของครุฑเนี่ย ถ้าคุณผมก็พูดซ้ำอีกแล้วครับ เคยได้ยินครุฑยุดนาคไหม ผมว่าจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งแล้วก็ ยังไม่ได้มาเล่าเดี๋ยววันหน้าจะมาเล่า ครุฑยุดนาค เมืองบาดาล เลือดพญานาคไหลตกท่วมท้องปฐพี เพราะ ความระโมบ ความอิจฉาริษยา ฆ่า เพื่อน ที่ ผูกพันกันมานานเมื่อเพื่อนเป็นใหญ่ฆ่าซะเลยแล้วตัวเองขึ้นเป็นใหญ่ นั่นแหละครับเลือด นองท่วม ท้องบาดาล จึง ไปฟ้องเบื้องบน ให้ผู้ยิ่งใหญ่ คือพญาครุฑลงมาช่วย พญาครุฑก็มาจัดการ สู้กันไปสู้กันมา ชั่วเว็บตาเดียวจะงอยเล็บพญาครุฑจิก พญาบาดาล ผู้เกเร เรียบร้อยจบชีวิตลงนะครับ เนี่ยที่มา ฉะนั้นในการ สร้างวัตถุมงคล จะต้องเกี่ยวกับที่มาที่ไปทางด้านของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ และ เรื่องของเทวดา นะฮะเรื่องเห็นรู้ว่าสามโลกมีสวรรค์ ท่านจะพูดถึงเทวดาบ่อยๆมากๆลงมาร่วมสร้าง ได้ของเช่นว่านดาสุภัก ทอง จากเทวดาถวายน้ำอบน้ำจันทร์หรือของหอมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ พร้อมทั้งแร่ ต่างๆจะเกี่ยวข้องเทวดา และ เมืองบาดาลไม่ใช่หมายความว่า ความลึกของท้องน้ำลงไป ไม่เกินสามสิบเมตร ต้องทะลุลงไปอีกนะครับ เป็นเมืองเมืองหนึ่ง ที่ยิ่งใหญ่มาก ผมพบมาในธรรมธินะครับ เอาละไปอันว่า วันนี้ เล่าย่อๆไป เป็นรูปเสพระเจ้าประทับ บนหลังครุฑคู่ นะครับ เป็นเนื้อผงครับ